สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นะคะเด้อ
Je wil in tuin staan nog.
Ja.
Geen tuin.
กาแฟดำค่ะ กาแฟดำ อันนี้ก็เป็นตอนนั้นแลงแล้วได้ค่ะ สองทุ่มครึ่งกว่าๆแล้วนะ อันนั้นแล้ว เนี่ยยุ่งค่ะบ่แม่นว่ายากดอกยุ่งอันหมดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวอ้ายเขยเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะเพิ่นเสียไป ก็เลยมา แฟนเอ้ยก็เพิ่นเป็นคนอันแต่เพิ่นมาลงเพิ่นเมิดสิเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นน้องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันไปเก็บของเอ็ดหันเอ็ดนี้ ก็ แล้วค่ะ แล้วมื้อนี้ก็ไปบ้านเพิ่นอีกก็ ไปเช็คหันเช็คนี้เนาะค่ะเนาะไอ้ ก็แล้วแล้วก็มีแต่ทาอย่างอื่นจดหมายมาสิเนี่ยค่ะมา ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นเรื่องอัน ธรรมชาติของคนเนาะค่ะเนาะมีเกิดก็ต้องมีจาก หืม
Hier. Ik ben al behoorlijk
<laughs> Ja. Mm. Ik heb er voor jou. Zo even halen. Ja, blikken. Ik heb er voor jou, ja.
Hij ging om mijn moeite dicht het kistje.
Ja? Oh ja, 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 ja. Net, heel even, heel even. Heel even koffie drinken en dan klaar. แฟนเอ้ยเพิ่นอัน พอดีหมู่มาหาเมื่อกี้นี่ค่ะ หมู่เพิ่นก็มาแสดงความเสียใจเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์แด่จักเลยแด่ก็หลายอย่างว่างั้นเดี๋ยวไปก็คือบ้านเฮาเนาะค่ะ มันก็ต้องงั้นเคลียร์กันเนาะค่ะเนาะเพิ่นคนรู้จักเพิ่นก็อยากมาหาอยากมาอัน แสดงความเสียใจนำว่างั้นเถอะ ก็เฮาเป็นเจ้าบ้านก็ต้อนรับว่างั้นเถอะ เอ้ยก็ยุ่งๆค่ะแขกก็มานอนหมดทั้งอาทิตย์อาทิตย์กว่าเพิ่นมา มันก็เลยอัน ยุ่งเดียหน่อยนึงค่ะก็ อันอาหารการกินเนาะค่ะเนาะพวกอันที่อยู่ที่นอนว่างั้นเถอะปะเพราะว่าเพิ่นมาอยู่เพิ่นมานอนนำก็เพราะว่ามันเป็นงานเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นประเพณีของฝรั่งเศสค่ะ อันนี้เรื่องของพี่ไอ้เขยตายอะค่ะ อายุ ก็70กว่าก็เสียชีวิต ก็เรียบร้อยมื้อเช้านี่ก็เอยเพิ่นก็เหมือกับอันแฟนเพิ่น หลังกินอาหารเช้า หลังจากนั้นเอ้ยตุ๊กตาก็ไปอัน เฮือนอันเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งก็เก็บของเก็บเตินหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไปตรวจเบิ่ง เบิ่งสภาพบ้านอันแต่ก็เรียบร้อย ก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะคนเคยอยู่นำกันนั้น รู้จักกันมายาวนานว่างั้นเถอะปะบัดผู้หนึ่งไปก็ เป็นการเศร้าแม่นบ่ค่ะอันเอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังนะคะเด้อ อันเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะ อันมีชีวิตอยู่ก็อยู่ก็มีความสุขนะคะเด้อ ดูแลซึ่งกันและกันว่างั้นเถอะ มันก็เลยเป็นนั้น มีทั้งโศกเศร้า มีทั้งอันหัวเราะร้องไห้เนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน ช่วงหนึ่งก็อันคุยกันไปเพิ่นว่าพากันหัวเราะเนาะค่ะเนาะมันอยู่กลุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ จนว่าพากันอันนั่งซึมๆว่าพากันอันน้ำตาไหลว่างั้นเถอะปะก็บ่ติดอกค่ะ การจากลาเนาะค่ะเนาะไปแล้วไปรับกลับไม่เป็นค่ะกลับบ่ได้ ไปแล้วไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ เป็นสัจธรรมของชีวิต เฮาอยู่นำโลกนี้ก็ ดูแลตัวเองค่ะแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขก็ว่า อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะดูแลสุขภาพร่างกายดูแลสภาพทางจิตเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ เพราะว่ามันเป็นนั้นวิถีชีวิตว่างั้นเถอะปะ ก็บ่มีเพื่ออยู่ค้ำฟ้าดอกค่ะคนเว้านี่ก็ถึงเวลาก็ต้องจากไปคือเก่า อันตอนนี้เฮายังบ่รู้ว่ามันเป็นช่วงเลยเนาะค่ะมันบ่มาฮอด ก็บ่รู้ละดีค่ะถ้ารู้แล้วมันสิมีปัญหามันสิยาก ถ้ารู้ว่าน่ะช่วงเหลือเฮาน่ะจากไปก็แฮ่งเศร้าเนาะค่ะเนาะคนที่จากไปแต่คนที่อยู่เนาะค่ะเพียงพนาทำใจก็ อันถ้าบ่รู้นี่ก็ดีไปอีกอย่างเลยว่าแต่ก็ ทำชีวิตให้มันมีความสุขเนาะค่ะเนาะอยู่อย่างอัน อย่างที่เฮาต้องการอย่างที่ว่าอัน อยากอยู่แบบเหลือสินะคะบ่ได้ให้คนอื่นเดือดร้อนสิค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแม่นบ่ค่ะ มื้อเช้านี่ก็เอยก็บ่ได้อัดอัน คลิปกินกาแฟซ้ำเด้อค่ะเพราะว่ามีแขกเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังดีที่ว่าอัน มีคลิปสั้นลงเอยก็ลงไปอันนั้นเพราะว่าเราเคยลงว่างั้นเถอะปะ มีแขกแล้วก็จักโทรศัพท์จักตะเลยเนาะค่ะเนาะมัน เดี๋ยวคนมันมากดกิ่งเฮือนมาเข้ามาเพิ่นอยู่อย่างนั้นหมดมื้ออะค่ะจนฮอดอัน 4-5 ทุ่มจังได้เลิกว่างั้นเถอะ ก็พากันนั้น <coughs> เมื่อยไปหมดแล้วค่ะพูดเลยกันนะเพราะว่ามัน เป็นสภาวะทางจิตใจเนาะค่ะเนาะมัน การจากลาว่างั้นเถอะไปมันก็เป็นนั้น คิดหาแต่สิ่งที่ดีๆที่ว่าเคยอัน เฮอกันเนาะกันเนาะค่ะเนาะเคยพ้อกันเคยม่วนซื่นโฮแซวกันว่างั้นเถอะไปคิดหาแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเราก็ ความคิดฮอดมันก็คิดฮอดกันอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ว่าเรานึกหาสิ่งที่ว่าอัน ดีๆแล้วเราก็สบายใจเนาะค่ะเนาะก็ ไปตามกาลและเวลาเอ่ยว่า อ่ะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ Tutaphafanก็คือเพื่อนๆมีแต่ ความสุขเนาะค่ะเนาะอันทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ ก็โชคดีค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่มาแฮงนำเอยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็นอนหลับฝันดีค่ะทุกคนเลยค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ